สวัสดีชาวราศีตุลผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาตุลตอนนี้มีข่าว เรื่องของทนาย ร่วมรายการดังไปเตาะเด็ก สิบแปด สิบเก้า ในทางในทางโลกที่เราเห็น โลกความเป็นจริงเออขอใช้คำว่าความเป็นจริง ก็คือ เราถูกสร้างมาแค่เพศหญิงเพศชาย นะคะเพศหญิงเพศชาย แต่หลักพุทธศาสนาหลักพุทธศาสนากล่าวว่าเราเวียนเกิดเวียนตายมาหลายชาติหลายภพเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นหญิงเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นชาย เดี๋ยวเราอยู่ในร่างถ้าเป็นสัตว์ก็คือเพศผู้หรือเพศเมียมันจะสลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้ไปร่ำไป แล้ว ในฐานะ โหราศาสตร์นะคะฐานะโหราศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่อง คือเราเอาดาวจากวันเกิดมา ดาวจากวันเกิดนั้น ดิฉันไปเทียบเคียงว่ามันคือผลสรุปการกระทำจากร่างเดิมมันไม่ใช่ฟ้าลิขิต เราทำกรรมนั้นมานะคะเราทำกรรมนั้นมา มันก็จะบอกได้ว่าเราเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จ ในเรื่องชีวิตมากมายแค่ไหนแล้วในเรื่องอะไร นะคะในเรื่องอะไร แล้วในฐานะที่เราถูกสร้างมาแค่สองเพศเพศหญิงเพศชายหรือเพศผู้เพศเมียเนี่ยค่ะ เราหนีไม่พ้นกัน ถ้าคนดวงดี เราจะต้องถูกรัก ถ้าคนดวงไม่ดีทำกรรมมาเราจะต้องถูกทำลาย หรือถ้าเราไม่มีกรรมอะไรกับคนที่ผ่านไปผ่านมาก็เรียกว่าเฉยๆต่อกัน เห็นไหมคะเราเดินผ่านบางคนเราไม่รู้จักเราก็ไม่ได้เสวนานู่นนี่นั่นแต่สำหรับใครที่ถูกรักใครที่ทำกรรมดีมาในเรื่องของความรักก็จะได้รับการดูแลทนุถนอมได้รับการ take care ได้รับเอ่ออกอกไม่หักรักไม่คุด <laughs> ส่วนใครที่จะถูกทำลายไม่ว่าเพศหญิงหรือเพศชายเพศหญิงก็มีสิ่งที่เพศชายต้องการเพศชายมีสิ่งที่ผู้หญิงต้องการแล้วในยุคปัจจุบันมันคือเงินทองทรัพย์สินสมบัติ อ่ายุคก่อนๆอาจจะเป็นเกียรติเป็นอำนาจหรือบางคนที่ผู้หญิงไปเป็นน้อยเป็นอนุหรือกษัตริย์หลายคนที่มีมีหลายคนเพราะว่าอะไรผู้หญิงถ้า ถ้าไปวิ่งหาคนที่มีอำนาจตัวเองก็จะได้รับการปกป้องและดูแล อย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าเคสของทนาย ร่วมรายการดังกับเด็ก สิบแปด สิบเก้า มันก็ต้องมีกรรมต่อกันที่บอกว่า ชายก็อายุมากแล้วเป็นถึงทนายรู้ข้อกฎหมายอ่าหญิงก็ สิบแปด สิบเก้า วุฒิภาวะมีหรือยังแต่คนก็มองว่าเออจริตจะก้านเกินเด็ก สิบแปด สิบเก้า มัน เราก็ วิพากษ์วิจารณ์กันไปในความเข้าใจตนเองแต่ในฐานะที่เราเราท่านๆสนใจเรื่องโหราศาสตร์คือการดูดวงการดูดวงไม่ใช่ฟ้าลิขิต มันคือสิ่งที่เราทำมาจากร่างเดิมนะคะ จากร่างเดิม ที่เราบอกว่าเอา ถ้าคนถูกทำลายกันล่ะ เราเห็นกันปุ๊บบางทีมันเอาความรักเข้ามาล่อ มันเอาความอบอุ่นเข้ามาล่อ เพราะว่าเพศหญิงก็ทำลายเพศชายได้ เพศชายก็ทำลายเพศหญิงได้ด้วยอะไรหนึ่ง ด้วยอำนาจด้วยเงินด้วยร่างกายที่แข็งแรง ถ้าบางคนที่ สมมุติถ้าเทียบเคียงว่าเออเกิดเป็นชายทำไมไปข่มขืนผู้หญิง ก็ชาติเป็นผู้หญิงก็อาจจะโดนข่มขืนมาก็เลยโกรธเกลียดเครียดแค้นชังอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงทำไมมาทำร้ายผู้ชายด้วย จริตออดอ้อนออเซาะด้วยเพศหญิงที่มีบางสิ่งบางอย่างที่เพศชายต้องการ เอาไปทำร้ายเพศชายด้วยหลอกเอาเงินไหม อ่า หลอกเอาทรัพย์ไหมหลอกให้รักไหม <laughs> อย่างนี้เป็นต้น มันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ เพศหญิงเพศชายเพศหญิงเพศชาย ใครที่เป็นคนที่ซื่อสัตย์ ใครที่เป็นคนซื่อสัตย์กับครอบครัว เป็นคนรักเดียวใจเดียว อ่า เกิดเป็นชายก็ไม่ไปทำร้ายคนหญิงคนอื่น เกิดเป็นหญิงก็ไม่คิดจะไป เอาเงินเอาทองหลอกให้รักอย่างเงี้ยค่ะ พอเกิดมาชาติภพไหนก็จะได้คู่ครองที่ที่ ที่ซื่อสัตย์ ตัวเองไม่อกหักรักคุดไม่เจ็บไม่ปวดอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันเนี้ยเป็นข่าวดังในช่วงนี้แล้วนะคะ แล้วในฐานะ มันมีเรื่องนึงที่อยากจะเล่า เรื่องนึงที่อยากจะเล่าก็คือ เรื่อง ทางจิตวิทยานะคะ จิตวิทยาเป็นวิชาที่ว่าด้วยการ ศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ทั้งภายนอกภายในนะคะ ศึกษาพฤติกรรมว่าถ้าเหตุมันเกิดจากนี้ผลมันจะเป็นอย่างนี้ กรณีทนาย กับเด็ก สิบแปด สิบเก้า คือมันไปเข้าเกณฑ์ตรงนึงก็คือเด็กพ่อแม่หย่าร้าง นะคะ เด็กพ่อแม่หย่าร้าง มันไปเข้าเชื่อมสัมพันธ์กับคำว่าการขาดความรัก คนที่ขาดความรัก มันจะพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งที่เราเห็นเห็นกันนะคะ คนที่ขาดความรัก คือตอนเป็นเด็ก ครอบครัวถึงแม้ว่าพ่อแม่จะอยู่ด้วยกัน แต่เด็กบางคนก็ได้ยินพ่อแม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน อันนี้ก็ขาดความรักได้ในระดับหนึ่งนะคะ ขาดความรักได้ในระดับหนึ่ง พอโตมาเพศชายก็อาจจะเจ้าชู้นะคะ มีเมียเลี่ยราดไปเรื่อย อยู่กับใครก็ไม่ได้ เพศหญิงก็จะเปลี่ยนผัวไปเรื่อย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือไม่พอมีบางสิ่งบางอย่างมากระทุ้งแล้วก็ มันจะมีเหตุ ยิ่งอันเนี้ยเปรียบเทียบให้ฟังถ้า ถ้าเป็นชายชาติภพที่แล้วเจ้าชู้มาชาติภพนี้ก็จะมีหลายผัว ถ้าเป็นหญิงชาติที่แล้วไม่ว่าจะไปหลอกใครไหมหรือว่าจะถูกกระทำย่ำยีไหมพอเป็นชายก็จะไปทำในเรื่องของพุทธศาสนาว่าด้วยเรื่องกงกรรมกงเกวียนนะคะ มันก็จะหมุนเวียนอย่างนี้อยู่ล่ำไป แล้วเด็กที่ครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบพ่อแม่หย่าร้างมั่งแหละ ขาดความรักมั่งแหละ พ่อแม่ตบตีกันมั่งแหละ พอ พอมามีครอบครัวหรือมีความรักก็จะมีความรักที่ไม่สมบูรณ์แบบ อันนี้ตามหลักจิตวิทยาว่าแต่ แต่ แต่ถ้าแต่ ในฐานะที่ดิฉันศึกษาในเรื่องของ โหราศาสตร์ หรือก็การดูดวงมาร่วม นานพอสมควรเนี่ยค่ะ มันการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ว่าเด็กที่ขาดความรักหรือพ่อแม่ที่หย่าร้างกันชีวิตจะไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่องครอบครัวไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่มันมีเปอร์เซ็นต์เยอะไหมที่บอกว่าพ่อแม่หย่าร้างครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ ตัวเองจะรักษาครอบครัวไว้ไม่ได้สักวันใดวันหนึ่งนะคะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์สูง แต่มันไม่เกิดขึ้นกับทุกคน เพราะว่าบางคนที่มีดวงดีดวงชะตาดีครอบครัวอบอุ่นรักใคร่นู่นนี่นั่นหรือหรือฝ่ายชายมีความอดทนฝ่ายหญิงมีความอดทนจะต้องหวานอมขมกลืนอย่างเงี้ยค่ะคำว่าหวานอมขมกลืนก็คือชาติใดชาติหนึ่งก็คงจะทำให้ตัวอีกฝ่ายหนึ่งหวานอมขมกลืนมาเหมือนกัน หรือบางคนมีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงจริงๆว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อย นะคะเพราะที่สำคัญนะคะ ในหลักศาสนาพุทธอะเราเวียนเกิดเวียนตายมาหลายชาติหลายภพอะ มันพิสูจน์ไม่ได้ แต่ดิฉันเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเพราะอะไรเพราะตอนสี่ห้าขวบอะ มันนึกแล้วบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวค่ะ เฮ้ยเกิดมาทำไมวะอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ดิฉันถามตัวเองมาทำไมวะดิฉันเพียรพยายามหาคำตอบแต่ด้วยกรรมตัวเองส่วนตัวก็มีจะต้องไปเรียนรู้ วิชามารตอนครึ่งชีวิตแรกก่อนที่จะมาเรียนโหราศาสตร์แล้วก็เข้าสู่การศึกษาวิชาการในในปัจจุบันนี้ดังนั้นดวงส่วนบุคคลสำคัญที่สุด สำคัญที่สุด มันก็พูดยากถ้าเราเอาความรู้ทางโหราศาสตร์เนี่ยค่ะไปพูดกับนักจิตวิทยาเขาก็ไม่เชื่อหรือไปพูดกับนักวิชาการที่เขาประสบผลสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่ง มีผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งคอมเมนต์ใน Facebook ของดิฉันว่าดิฉันอยู่กับคนป่วย แกเป็น ข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ ดิฉัน ออกคลิปในเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้ น้ำท่วมที่หาดใหญ่พฤศจิกายน ดิฉันบอกว่าการบริหารจัดการ มันน่าจะดีกว่านี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ แกก็คงเป็นข้าราชการระดับใหญ่ไม่รู้ว่าเป็นทหารหรือตำรวจอาจจะเป็นทหารดิฉันไม่ได้คลิกดูโปรไฟล์ แกบอกว่าดิฉันอยู่กับคนป่วยการดูดวงคือคนป่วยมาดูแลกันมาดูดวงกัน มันไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราศึกษาศาสตร์ใดเราก็มีความรู้ศาสตร์นั้นนะคะ แล้วในฐานะที่ท่านเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ธรรมชาติของดาวศุกร์คือเงิน กับความรัก ดังนั้นท่านจะโหยหาเงินกับความรัก เป็นหลัก ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแล้วล่ะ ว่าการเงินกับความรักของท่านน่ะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่านน่ะโดดเด่นแค่ไหน มีอะไรเบียนมีอะไรมาทำลายไหม มีอะไรที่มาทำให้บกพร่องหรือเปล่า นะคะ แล้วดาวประจำตัวของท่าน นะคะ ตั้งแต่วันที่สิบ วันที่วันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะ อยู่จนถึงสิ้นเดือน เข้าสู่เรือนภพที่ห้า เข้าสู่เรือนภพที่ห้าถามว่าเรือนภพที่ห้ามันคือเดือนกินเล่นเที่ยว อ่า กิน เล่นเที่ยว นะคะ เรือนภพของ บุตร ลูกหลาน เรื่องของการเรียนรู้ แล้วก็เรือนภพที่สี่เรื่องของความรัก ความรัก ความสดใส ดังนั้นพอดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเข้าไปสู่เรือนภพที่ห้าท่านจะกินเล่นเที่ยวได้มากขึ้น ท่านจะมีการเชื่อมโยงบุตรหลานบริวารหนึ่งมีลูกมีเต้าไหม หรือสนุกสนานกับลูกเต้าไหมหรือมีเกณฑ์สำหรับคนทำธุรกิจได้ได้บริวารใหม่ไหม หรือ ถ้าคนดวงไม่ดีก็เรื่องบริวารบางสิ่งบางอย่างมีปัญหาและอุปสรรคหรือไม่บางคนไปศึกษาเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนไป สนุกสนานเพลิดเพลินกับคนรักใหม่หรือเก่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้ว วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นจุดใหญ่ของคำทำนายในครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ เป็นเรือนภพที่สี่ของท่าน มันหมายถึงอะไรครอบครัว ครอบครัว มันคืออะไร เชื่อมโยงไปที่หลักจิตวิทยาว่า คนที่มี ครอบครัวที่ไม่อบอุ่น หรือครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้าง หรือตอนเป็นเด็กไม่ได้รับการดูแล take care อย่างดีพ่อแม่นี้คือมีส่วนอย่างมากผู้ปกครองมีดูส่วนอย่างมากและชาวราศีตุลลัคนาตุลในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอยู่ยาวไปสามปีพศหกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ดาวเสาร์ซึ่งเป็นเรือนแห่งพ่อแม่เข้าสู่เรือนภพอริคืออะไร สำหรับเด็กๆ หรือต้องระมัดระวัง พ่อไปทางแม่ไปทาง หรือพ่อกับแม่มีปัญหาอุปสรรคไหมญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ปกครองมีอะไรหรือเปล่า สำหรับเด็กนะคะ หรือจะมีความเสียหายในเรื่องทรัพย์สินหรือครอบครัวแค่ไหน หรือพ่อไปทำงานที่ไกลแม่ไปทำงานที่ไกล หรือจะต้องสูญเสียก็คือว่ากันที่พื้นดวงชะตาส่วนบุคคล สำหรับคนวัยทำงาน สำหรับคนวัยทำงานก็อาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือมีปัญหาอุปสรรคใครที่กู้หนี้ยืมสิน ด้านลบใครที่กู้หนี้ยืมสินซื้อบ้านซื้อรถอยู่แล้วซื้ออสังหาอยู่แล้วเตรียมตัวที่จะปวดหัว นะคะใครที่กำลังคิดจะซื้อจะกู้อ่าถ้าดวงดีก็ผ่านนะคะคนที่มีเครดิตดีผ่านอยู่แล้วในเรื่องของการ ยื่นไฟแนนซ์ไม่ว่าจะซื้อรถหรือซื้อหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆ นะคะ อันนี้ด้านลบ แล้วก็มันจะออกหัวออกก้อยในเมื่อดาวอยู่สามปี ดังนั้น ปัญหาของชาวราศีตุลลัคนาตุลในการที่ดาวเสาร์ยกเข้าสู่เรือนภพอริก็ขอให้ทุกท่านเตรียมตัว นะคะ เตรียมตัว แล้วในกลางเดือนตุลาคมมันมีดาวตัวหนึ่ง เออ กลางเดือนกุมภาพันธ์ คือดาวโชคดาวโอกาสของท่านเข้าสู่เรือนภพ ที่ห้าด้วย เรือนภพที่ห้าเป็นเรือนของกิจกรรมนะคะ ในเรื่องของการลงทุน การลงทุนด้วย อ่า เรือนการลงทุนด้วย ดังนั้น ในกลางเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ท่านคิดจะลงทุนทำอะไร การกินเล่นเที่ยวเหรอ การศึกษาหาความรู้เหรอ หรือลงทุนเพื่อความรักเหรอ นะคะ หรือลงทุนในเรื่องของบุตรหลานและบริวารเหรอ พื้นดวงของท่านแข็งแรงแค่ไหน คำว่าพื้นดวงของท่านแข็งแรงแค่ไหนก็คือ การลงทุนครั้งนี้ การคิดทำบางสิ่งบางอย่างครั้งนี้ หรือการจัดการครั้งนี้ มันจะนำไปสู่ผลบวก หรือผลลบ หรือความคงที่ พื้นดวงของท่านสำคัญที่สุด ที่ฉันบอกว่าดูพื้นดวงก่อนนะ การจะแก้ไขหรือการพัฒนา การจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เราจะต้อง รู้ดวงพื้นฐานของเราก่อน หลายท่านก็บอกรู้แหละ รู้แบบความเข้าใจตนเอง หรือรู้ แบบ คนอื่นให้คำแนะนำมา แต่เขามองในแง่ลบเราก็เลยไม่ยอมรับ เรายังอคติอยู่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ในเมื่อดาวศุกร์ของท่านเป็นดาวแห่งการเงินและความรัก แต่ตอนนี้ค่ะ ดาวกำลังมารุมมาตุ้ม มารุมมาตุ้ม แบบต้องพิจารณา มันจะออกแง่ลบนะคะ คำว่าพิจารณาเนี่ย ต้องไตร่ตรอง ต้องใคร่ครวญ เพราะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวสำคัญของท่านตัวหนึ่งเข้าสู่เรือนภพอริแล้ว เข้าสู่เรือนภพที่ต้อง ลุยสู้สร้าง หรือต้องแก้อย่างหนักเลย ดาวเสาร์เป็นระบบเป็นดาวระบบประสาทตัวหนึ่งที่ทำให้ท่านจะต้องใช้ ใช้การใคร่ครวญ ซึ่งมันมากกว่าสมองไหม สมองแค่คิด แต่ดาวเสาร์คือใคร่ครวญเลยนะ ตริตรองไตร่ตรองเลยนะคะ แล้ววันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวมามารุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้ เข้าสู่เรือนภพที่ห้า แล้ววันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอังคารยกเข้าสู่เรือนภพที่ห้าอีก การลงทุน การกินเล่นเที่ยว เรื่องเกี่ยวกับลูกหลานบุตรบริวาร การเรียนการศึกษาหาความรู้ และเรื่องของความรัก ท่านจะต้องพิจารณา แต่เหมือนที่บอกว่าพิจารณาแล้วไปทางใด ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่าน แล้วที่สำคัญ สำคัญคือดาวพฤหัสบดีนะคะ เข้าสู่เรือนภพที่เก้านะคะ คำว่าเรือนภพที่เก้ามันคือเรือนแห่งความคาดหวัง เรือนแห่งความสำเร็จ ท่านกำลังเพียรพยายามอยู่ เช่นเดียวกันที่จะความคาดหวังของท่านว่าเอ้ยอยากจะเพียร อยากจะสำเร็จ อยากจะเจริญรุ่งเรือง อยากจะประสบผลสำเร็จ หรืออยากจะแก้ไขปัญหาได้ แต่ภาพรวมในกลางเดือนกุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือน เรียกว่าทุกท่านต้องตั้งสติให้ดี จะทำอะไรคิดให้รอบคอบ แต่เข้าใจไหมคะว่าการคิดรอบคอบของเราอ่ะ ผลมันฟิกอยู่แล้วที่พื้นดวง ในฐานะที่บางคนไม่เชื่อเรื่องของดวงชะตาก็บอกว่ามันอยู่ในน้ำมือของเรานี่แหละ บางคนมาตรวจดวงเมื่อสายเกินไป เพราะอะไร เพราะดวงบังคับแล้วว่ามันต้องล้มก่อนแล้วเจอบางสิ่งบางอย่าง หรือมันต้องได้รับบทเรียนก่อนและถึงมาเจอคนที่มีความรู้ หรือต้องชิบหายวายป่วงก่อนแล้วถึงสำนึกได้ การเดินทางของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวสำคัญเข้าแล้วในเรือนภพที่เกี่ยวกับลุยสู้สร้างหรือแก้ปัญหานะคะ แล้วดาวประจำตัวของท่านก็ไปเข้าสู่ในเรือนของการคิดการกระทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วมันถูกกระตุ้นด้วยบางสิ่งบางอย่างที่ท่านอาจจะเล็งเห็น การเล็งเห็นบางสิ่งบางอย่างนั้น หรือการที่จะลุยสู้สร้างบางสิ่งบางอย่างนั้น ดูพื้นฐานดวงชะตา ถ้าท่านมั่นใจพื้นดวงชะตาของท่านว่าเดินหน้าแล้วทำสำเร็จ ก็ค่อยพิจารณาการกระทำเป็นลำดับต่อมาในกลางเดือนตุลากลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ